จัดมาให้แพ็คคู่นะครับ เอาใจสายกระบะยกสูงนะครับ มองหารถกระบะตัวสูงนะครับ แล้วก็เกียร์ออโต้เนี่ยผมมีทั้งหมดเลยนะ ทั้งแคบก็มี 4 ประตูก็มี เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะพามาชมแต่ละคันว่าทั้ง 2 คันนี้มีอะไรแตกต่างกันบ้าง สวัสดีครับ วันนี้ผม My Boy นะครับที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ วันนี้จัดมาให้แพ็คคู่นะครับ เอาใจสายกระบะนะครับ กระบะยกสูงนะครับ เกียร์ออโต้ใครนะที่กำลังมองหาวันนี้ผมให้ 2 คันนี้เลย ใครชอบ smart cab เชิญทางนี้ ใครชอบ 4 ประตู เชิญฝั่งนี้นะครับ ให้ 2 คันเลยนะ และที่สำคัญที่สุดคือทั้ง 2 คันนี้นี่ปีไล่ๆกันนะครับ 2015 2016 นะครับ ไมล์ก็ใกล้ๆเคียงกัน และเป็นรุ่นเดียวกันด้วยนะครับ ก็คือ 2.4e เป็น E นะ ไม่ใช่ E พัดเกียร์ออโต้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะพามาชมแต่ละคันว่าทั้ง 2 คันนี้ มีอะไรแตกต่างกันบ้าง เลขไมล์แตกต่างกันไหม ราคาต่างกันเท่าไหร่นะครับสำหรับฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้นะครับจะเป็น TOYOTA REVO Smart Cab นะ ตัวนี้ 2.4e เกียร์ออโต้ปี 2016 นะครับ อันนี้เป็นปี 2016 ตัวนี้เนี่ยก็ ก่อนตัวเป็น E ธรรมดานะครับ ไม่ใช่ E พัทถ้า E พัทเนี่ยจะเป็น มี Daytime Running Light แล้วนะครับ ตัวนี้เป็น E ก็ไฟหน้าฮาโลเจนธรรมดา ไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับ แล้วก็ตัวเกียร์เนี่ยก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับ มาดูยางคันนี้กันหน่อย คันนี้นะครับยางนะครับก็เป็นยางโยโกฮาม่านะครับหน้ายางอยู่ที่ 265/65 R17 นะครับเป็นแม็กขอบ 17 นิ้วจากโรงงานเลย สวยๆนะครับ ก็เดิมๆนะครับ 2.4e ให้อะไรมาบ้างนะครับ บันไดข้างมีนะครับ ตัวเบาะเนี่ยเป็นเบาะผ้าสีน้ำตาล เกียร์ออโต้นะครับ ก็ขับง่ายนะครับสำหรับใครที่มองหากระบะนะนี่กระบะแคป smart cab ก็สามารถเปิดได้นะครับ ตัวเบาะนะหุ้มหนังสีดำมา นี่เป็นหนังสีดำ ตัวนี้นะครับ ถือว่า พร้อมเลย ด้านข้างเนี่ยมีกันสาดติดตั้งมาให้แล้วจากเจ้าของเก่า แล้วก็มีฝาถังน้ำมันเนี่ยมีตกแต่งมาโครเมียม กันชนท้ายนะครับกันชนท้ายมีนะครับ นี่อันนี้เป็นรถอุบลนะครับโตโยต้าดีเยี่ยมนะออกที่อุบลราชธานี อันนี้ในส่วนของกระบะนะครับ ก็สังเกตได้ว่าการใช้งานของกระบะด้านหลังเนี่ยไม่ค่อยเยอะนะใช้งานถือว่าใช้งานน้อยเลยทีเดียว เพราะว่าถ้ากระบะที่ใช้งานเยอะๆเนี่ยจะมีร่องรอยแบบขูดขีดเยอะเลยนะเวลาที่ขนของนะครับ คันนี้ถือว่าใช้งานน้อยทีนี้เรามาดูเลขไมล์กันหน่อย คันนี้ไมล์น้อยด้วยนะ อ่ะ 2.4e นะครับ พวงมาลัยหุ้มหนัง multifunction นะครับ สตาร์ทให้ดูเกียร์ออโต้เนี่ย โอเค นะครับสำหรับคันนี้นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 95,629 กิโลเมตรนะ คิดดูว่ารถปี 2016 นะ ผ่านไป 6 ปีแล้วตอนนี้ 6 ปีไมล์แค่ 90,000 นะ ถือว่าใช้งานน้อยมากเฉลี่ยปีหนึ่งเนี่ย น่าจะประมาณ ไม่ถึง 20,000 นะ น้อยมาก น้อยมาก เกียร์ออโต้นะครับ มี Eco Mode Power Mode Option ก็เหมือนกันกับคันนั้นแหละ ให้ดูไว้ก่อนเลย ตัวโหมดมีอะไรบ้าง เดี๋ยวปิดเสียงก่อนนะ โอเค มีบลูทูธนะ บลูทูธมี AM FM FM 2นะครับ มีUSB AUX แผ่น CD ถือว่าใช้งานได้หมดนะสำหรับใครที่มองหากระบะเกียร์ออโต้และเป็นตัวสูงด้วยเนี่ยสองคันนี้เลย คันนี้เอาคันนี้ก่อน ไมล์90,000 โล ปี 2016 นะ ราคาเปิดราคาเลยนะครับ ราคาเพียงแค่ 50,000 ไม่ใช่ 529,000 บาทนะครับ 529,000 บาทเท่านั้นสำหรับ TOYOTA REVO Smart Cab 2.4e เกียร์ออโต้ปี 2016 นะครับ คันนี้ไมล์90,000 ไมล์น้อย 529,000 บาท มาคันนี้ 4 ประตูบ้างนะ ก็สำหรับใครที่อยากได้ 4 ประตูนะ 4 ประตูเนี่ยก็เน้นสำหรับมีคนเยอะนะ มีอาจจะแบบ 4-5 คนอ่ะต้องใช้ 4 ประตูแล้วแคปเนี่ยนั่งไม่ได้มันอัดกันนะ คันนี้นะครับ แม็กเหมือนกันเลย นะครับ ในส่วนของตัวแม็กเนี่ยก็ หน้ายางนะครับ 265/65 R17 ขอบ 17 นิ้วนะ ก็เป็นแม็กเดิมๆเหมือนกันกับคันนั้นเลยนะครับ รุ่นก็เป็นรุ่นเดียวกัน 2.4e ไฟหน้า ฮาโลเจนเหมือนกัน ออปชั่นทุกอย่างเหมือนกันหมด ต่างกันแค่ Smart Cab และ 4 ประตูนะครับ ตัวนี้มีมาให้เช่นกันนะครับสำหรับ คิ้วกันศาสตร์นะครับ แล้วก็ตัวนี้มี กันรอยนิ้วมือนะครับ แล้ว rack หลังคาเนี่ย อันนี้น่าจะติดตั้งมาเพิ่มนะครับใช่เลย ตัวนี้ติดตั้ง rack หลังคามาเพิ่มให้ด้วยนะ ถือว่าโอเค บันไดข้างมีกันชนท้ายมีนะครับ มาดูเลขไมล์หน่อย ภายในแล้วก็เดี๋ยวเลขไมล์นะ ภายในก็เหมือนกันนะครับ เป็นเบาะผ้าสีน้ำตาล เกียร์ออโต้เกียร์ออโต้เหมือนกัน มี Eco Mode Power Mode นะครับ พวงมาลัย คันนี้นี่พวงมาลัยเนี่ย ก็เป็น multifunction เหมือนกันนะครับสองฝั่งด้วย สองฝั่งด้วย อ่ะ ลองสตาร์ทดูนะ โหมดอะไรบ้างนะครับบลูทูธมีเหมือนกันนะครับบลูทูธมี FM AM ทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับ คันนี้นะครับเลขไมล์อยู่เท่าไหร่ เดี๋ยว ปึ๊บ คันนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 129,788 กิโลเมตรนะครับ ก็ถือว่าไมล์เยอะกว่าคันนั้นอยู่แต่ว่าคันนี้เนี่ยปี 2015 นะครับ ก็เฉลี่ยแล้วปีหนึ่งก็ยังไม่ถึง 20,000 โลอยู่ดีประมาณ 10,000 กว่าโลนะครับถือว่าใช้งานน้อยทั้งคู่เลย อ่ะ ไมล์ดูเลขไมล์ไปละเดี๋ยวเราไปดูห้องผู้โดยสารกันบ้าง 4 ประตูนะครับก็จะมีแถว2นะ2ตอนนะครับ เขาเรียก2ตอน อันนี้เบาะนะครับก็เหมือนกัน เบาะผ้านะครับสีน้ำตาล สวยเลยนะครับ กระบะมาดูกระบะกันบ้างนะครับ แล้วก็อันนี้ตกแต่งมานะครับถือว่าคันนี้เนี่ยได้ของแต่งเยอะเยอะหน่อยนะมี ครอบนะครอบไฟนะครับโครเมียมแล้วก็มีอันนี้เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าเป็นของตกแต่งที่เขาแต่งมากันชนหลังกันชนท้ายมีครบ อ่ะ ในส่วนของ กระบะนะครับเช่นกันเลยคันนี้เนี่ย สังเกตได้เลยว่าไม่ได้มีการขนของหรือบรรทุกหนักนะครับเพราะเนี่ยถ้าบรรทุกหนักเนี่ยแถวนี้เนี่ยเป็นรอยขูดขีดหมดแล้วนะ ถือว่า คันนี้น่าจะกระบะเน้น เดินทางมากกว่านะครับแบบนั่งข้างในขนของเล็กๆน้อยๆไม่ได้แบบ ไปขนปูนขนทรายนะครับไม่ได้ใช้งานหนัก 2.4e คันนี้นะครับ Toyota REVO 4 ประตูนะครับ Double Cab 2.4e เกียร์ออโต้ปี 2015 นะครับ ไมล์ 129,000 นะตีกลมๆ 130,000 ผมขายอยู่ที่ 599,000 บาทนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถเลือกได้เลยนะว่าอยากได้แบบไหนเพราะว่าถ้าใครที่มองหา รถกระบะ ตัวสูงนะครับแล้วก็เกียร์ออโต้เนี่ยผมมีทั้งหมดเลยนะทั้งแคบก็มี4ประตูก็มีนะครับราคาต่างกัน 70,000 ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะเพราะว่าอย่าง Smart Cab นะครับ ด้านท้ายเนี่ยเป็น cab จริงแต่ว่ากับตัวกระบะเนี่ยจะกว้างกว่านะครับกระบะตัวกระบะจะกว้างกว่า4ประตูเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับการใช้งานแล้วว่าถ้าคนน้อยนะครับสัก2คน3คน แคบดีกว่าถ้ามีคนเยอะ4คน5คนมีลูกเล็ก ราคาต่างกัน 70,000 นะครับเลขไมล์ก็ไล่ๆกัน 90,000 โล 130,000 นะปีก็พอๆกันรุ่นเดียวกันพร้อมนะครับราคา 529,000 บาท 599,000 บาทเครดิตดีฟรีดาวน์ทั้งคู่นะครับใครนะครับที่สนใจติดต่อมาผมได้เลยที่ 063 693 000 หรือ LINE ID นะครับ myboy053 ผมแปะไว้ให้ข้างล่างนี้เลยนะสำหรับใครสนใจอย่าลืม ติดต่อเข้ามานะครับแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับช่องของเรารถมือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ